เกิดเป็นลูกพ่อ จะขอจงรักภักดี ด้วยการทำตามหน้าที่ของตัวเองโดยไม่หวั่นไหว เกิดบนขวานทองเราทั้งพ้องล้วนเป็นลูกไทย ลูกขอ
ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง
อุทิศแรงกาย ร้อยดวงใจ
เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง
ทำดีเพื่ อพ่อ
เพื่อจักได้เติบโตขึ้นเป็นคนดี มีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง เอ๊ะ คำนี้เหมือนคำที่พ่อเคยพูดให้เราฟังเมื่อตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่นี่
ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง ก็อยากให้น้องดาวโตขึ้นเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์อย่างที่ในหลวงท่านสอนไว้นะคะ อ่าขอรักดาวมากลูก
พ่อคะ ทำไมเราต้องปลูกผักเยอะจังเลยล่ะคะพ่อ หนูว่าเรากินไม่หมดหรอกค่ะ
ไม่หมดก็ขายได้นี่ลูก กินไม่หมดดีกว่าไม่มีกินนะ แต่เราก็ไม่ต้องไปซื้อเขาด้วย ดังที่พ่อหลวงท่านสอนไว้ไงลูก เอากินลูกกิน
พ่อคะ
อืม
งั้นกินเสร็จ ลูกขออนุญาตไปตลาดกับเพื่อนๆนะจ๊ะพ่อ
อืม ได้สิลูก ว่าแต่ว่าดาวจะไปกับใครบ้างนะลูก
ไปกับรินและเดือนจ้ะพ่อ
ระวังตัวนะลูก รีบไปรีบกลับล่ะ
จ้ะพ่อ
ท่านเจ้าพ่อศาลหลักเมืองผู้ศักดิ์สิทธิ์ ลูกขอให้ท่านเจ้าพ่อ จงคุ้มครองให้การซื้อขายของลูก จงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัยด้วยเถิด
นี่รินเดือน ดูนี่สิ กระเป๋าสตางค์ใครก็ไม่รู้มาหล่นไว้ตรงนี้แน่
ไหนๆมาดูสิโห เงินเยอะแยะไปหมดเลยซื้อของได้ทั้งตลาดเลยนะเนี่ยดาว
อืม ใช่ จะไปซื้ออะไรเยอะดาว โทรศัพท์ไหม จะยังไม่มีใช้ไม่ใช่หรอ
ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก เงินนี้มันมีเจ้าของ มันไม่ใช่เงินเรา เราทำอย่างนั้นไม่ได้
แล้วจะทำยังไงล่ะ เสียดายนะเนี่ย
เราจะต้องนำเงินนี้ไปแจ้งความเพื่อหาเจ้าของเงิน ยังไงล่ะ ถ้าเราของเขามา เขาต้องเดือดร้อนแน่นอน
เอองั้นก็ได้เธอไม่อยากได้โทรศัพท์หรอดาว
ไม่ล่ะ
เอองั้นก็ได้
เอองั้นเราไปแจ้งความกันเถอะไป ไปกันเถอะ
อ่าเชิญนั่งเชิญนั่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกหนูมาขอแจ้งความค่ะ
เรื่องอะไรครับ
พวกหนูเก็บกระเป๋าสตางค์ได้ที่ศาลหลักเมืองค่ะ ก็เลยนำมาแจ้งความหาเจ้าของค่ะ
อ๋อ ดูดิมีอะไรบ้าง เก็บได้เมื่อไหร่ วันนี้เวลาเท่าไหร่ เก้าโมงเช้าอ๋อโอ้ดีมากเลยดีมาก เดี๋ยวนะจะลงประจำวันไว้ให้นะ มี เด็กนักเรียนอย่างนี้ดีๆอย่างนี้นะมีน้ำใจ มีคุณธรรมอย่างนี้ ตำรวจรู้สึกว่าปลื้มใจมากมีเด็กอย่างนี้ นะอยากจะให้มีคนดีมีน้ำใจเป็นพลเมืองดีอย่างนี้ในสังคมเยอะๆบ้านเมืองเราจะได้มีความสุขสังคมเราจะได้ดีขึ้นกว่านี้
ค่ะ
ก็โอเคนะ เดี๋ยวจะแจ้งให้เจ้าของกระเป๋าเขาทราบ
ค่ะ
ถ้ายังไงเขาจะขอบคุณยังไงก็จะแจ้งไปทางโรงเรียนนะ
ค่ะ ถ้าพวกถ้างั้นพวกหนูขออนุญาตลากลับก่อนนะคะ
ครับครับโชคดีครับโชคดี ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
สวัสดีครับเชิญนั่งก่อนครับ
ค่ะดิฉันขอแจ้งความของหายค่ะ
อะไรหายครับ
กระเป๋าสตางค์ค่ะ
กระเป๋าสตางค์นะ
มีเงินจำนวนหนึ่งแล้วก็พร้อมบัตรเครดิตค่ะ
มีเงินแล้วก็บัตรเครดิต อ๋อพอดีเมื่อสักครู่นี้ มีเด็กนักเรียนสามคนนะโรงเรียนนาจะรวย ชื่ออะไรผมเขียนไว้
เหรอคะ เป็นเด็กกลุ่มไหนเหรอคะ
เด็กนักเรียน หญิงนะ สามคนเข้ามา ฝากไว้ พอดีเลย ผมเดี๋ยวดู อันนี้ใช่ใช่หรือเปล่าครับตัวนี้ดูดูดูก่อนนะฮะ
ค่ะเดี๋ยว โอ้ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อเด็กชื่ออะไรเหรอคะจะจะได้ไปตามขอบคุณถูกนะคะ
อ๋อชื่อ นี่นะครับเนตรชื่อลินชื่อเดือนม มสี่ทับสอง นะครับโรงเรียนนาจะรวย เขาเป็นเด็กที่ดีมากเลยดูน่ารัก นะ อันนี้ที่อยู่นะ ตาม ชื่อ
ค่ะดิฉัน จะได้ไปตามขอบคุณที่โรงเรียน
ครับครับติดต่อที่โรงเรียนเลยครับ
ค่ะ
ครับผมก็เลยเป็นตัวกลางเก็บเงินไว้ให้เก็บกระเป๋าไว้ให้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับไม่เป็นไรครับยินดีรับใช้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาเชิญครับเชิญนั่งเชิญนั่ง
ค่ะ ดิฉันชื่อ เรืองดาวนะคะพอดีได้ทำกระเป๋าสตางค์หล่นหาย
อืม
และนักเรียนของท่านผอ.นะคะเก็บได้นำไปแจ้งที่สถานีตำรวจภูธรนาจรวยทำให้ดิฉันได้กระเป๋าสตางค์คืนนะคะทีนี้ก็อยากขอบคุณน้องทั้งสามคนนะคะ
ทั้งสามที่เก็บได้มีชื่ออะไรบ้าง
ชื่อเนตรดาวค่ะรินนภาแล้วก็เดือนแจ่ม
เอา เดี๋ยวนะครับเอาวิไลลักษณ์ไปเรียกเด็กให้หน่อย
ขออนุญาตค่ะ
อ่ามาลูกมามามาเชิญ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  สวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนเออเอานั่ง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  พอดีคุณเรืองดาวนี่เขาอยากมาขอบใจพวกเธอทั้งสามคนที่มีน้ำใจเก็บกระเป๋าตังค์ได้และนำส่งเจ้าของให้คืนได้นะ วันนี้มาคุณเรืองดาวตั้งใจจะมาขอบใจพวกเราที่โรงเรียนเลยพ่อก็เลยเรียกพวกเราทั้งสามคนมาพบกับคุณนายเรืองดาวนี่นะ
ค่ะ ค่ะ อันนะรู้สึกดีใจมากนะคะแล้วก็ขอบใจพวกเรามากที่เก็บกระเป๋าสตางค์นะได้แล้วก็นำไปแจ้งตำรวจนะคะ
ด้วยความยินดีค่ะ
ไหนลูกบอกสิใครเป็นคนเก็บกระเป๋าตังค์ของคุณเรืองดาวได้ลูก
เนตรดาวค่ะ
เป็นน้ำใจแล้วก็เป็นการทำหน้าที่นักเรียนที่ดีมากๆเลยลูกนะ อันนี้คุณเรืองดาวเองก็คงจะสบายใจนะที่ได้กระเป๋าตังค์คืนด้วยและยังมีความประสงค์ที่จะมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนเราเพื่อนำไปให้เด็กนักเรียนที่ยากจน ดังนั้นสักวันวันจันทร์ขอเชิญคุณเรืองดาวที่ หน้าเสาธงโรงเรียนนาจารวยนะครับโอเคครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์ที่เคารพทุกท่านและสวัสดีพี่น้องชาวฟ้าชมพูที่รักทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะ ค่ะดิฉันก็มีข่าวดีที่จะมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบนะคะ มีนักเรียนชาวฟ้าชมพูของเรานะคะจำนวนสามคนนะคะ ได้ทำความดีไว้ ก็คือเก็บกระเป๋าสตางค์ได้นะคะ ซึ่งบุคคลที่ทำกระเป๋าสตางค์หายนะคะ ก็คือคุณเรืองดาวนะคะ คุณเรืองดาวได้ทำกระเป๋าสตางค์หายที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ แล้วนักเรียนชาวฟ้าชมพูของเรานะคะ ก็เก็บกระเป๋าสตางค์ได้แล้วนำไปแจ้งกับตำรวจนะคะคุณเรืองดาวได้กระเป๋าสตางค์คืนนะคะ ก็มีความดีใจมากแล้วก็จะมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนทั้งสามคนนะคะ แต่นักเรียนทั้งสามคนนั้นก็ไม่รับนะคะ คุณเรืองดาวจึงจะมอบทุนการศึกษานี้ให้กับนักเรียนโรงเรียนนาจรวยที่ขาดแคลนโดยจะมอบผ่านทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนาจรวยนะคะ ซึ่งในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนาจรวยรับมอบทุนการศึกษาจากคุณเรืองดาวบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะสำหรับนักเรียนทั้งสามคนที่เก็บกระเป๋าสตางค์ได้นะคะ ก็มีดังนี้นะคะ นางสาวนุกาวจาวาพายนางสาววินนภาวนาลัยและนางสาวเรือนแจ่มลอยเมคาเชิญบนเวทีเลยนะคะ ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณดวงดาวนะคะมอบทุนการศึกษาจำนวนหนึ่งหมื่นบาทให้กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนาจรวย เพื่อมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนต่อไปค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณดวงดาวนะคะพูดถึงความรู้สึกนะคะ แล้วก็ความยินดีนะคะที่มีต่อนักเรียนในโรงเรียนนาจรวยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ดิฉันรู้สึก ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ในสังคมไทยเรายังมีคนดีๆแบบน้องสามคนนี้อยู่นะคะ เมื่อเก็บกระเป๋าสตางค์ได้ ก็ไม่ นำไปเป็นของตัวเองนะคะก็นำส่งคืนนะคะและไม่ รับเงินจากดิฉันนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณน้องทั้งสามคนนะคะดิฉันขออุปถัมภ์ในเรื่องของทุนการศึกษาสำหรับโรงเรียนนาจรวยตลอดไปค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกล่าวขอบคุณกับคุณดวงดาวค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้ เราเห็นเพื่อนๆที่ยืนอยู่บนเวทีทั้งสามคนแล้ว และ รู้ว่าเขาทำสิ่งที่เขาภาคภูมิใจในชีวิตของเขาเองนะครับคือการเก็บของของคนอื่นได้แล้วนำส่งคืนเจ้าของเขา ถ้าเป็นพวกเรา ถามตัวเองสิครับว่าจะจะไปคืนเขาไหมนะครับถามตัวเองแต่สิ่งที่เขาทำไปนั้น ไม่หวังที่จะเกิดประโยชน์ขึ้นกับตัวเองนะครับแม้ คุณนายเรืองดาวนี่ มอบเงินให้เป็นการส่วนตัวทั้งสามคนก็ไม่รับนะครับและทุนการศึกษาที่ คุณเรืองดาวมอบให้กับทางโรงเรียนนั้น พี่ๆทั้งสามคนนี้ก็บอกว่าขอมอบให้เป็นทุนการศึกษาสำหรับน้องๆที่ยากจน คนอย่างนี้สังคมอย่างทุกวันนี้ผมมือขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเองเพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง
คำพ่อสอนคือพรจากฟ้า หยาดหยดราดรถประชา รินหลั่งลงมาดังสายฝนเย็นช่ำพ่อไปทุกถิ่น แดนไกลลำบากตรากตรำบุกน้ำลุยไฟเช้าค่ำที่พ่อทำก็เพื่อลูกไทย เกิดเป็นลูกพ่อ จะขอทำตามพ่อนี้ ด้วยการเป็นลูกที่ดีสร้างชาติเรานี้นั้นให้ยิ่งใหญ่ เจริญมั่นคง ไม่ต้องไปอายชาติใด ทำดีดังที่ฝันใฝ่ ลูกภาคภูมิใจ ในคำพ่อสอน